ครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้เรามาอยู่กันที่อู่ ที ที Auto Pro นะครับเซอร์วิสนะครับผมวันนี้เราอยู่กับคุณต้นนะครับเจ้าของอู่ครับผมวันนี้จะให้คุณต้นอ่าพาเยี่ยมชมกิจการนิดนึงครับว่า
ครับผม ได้ครับยินดีครับ
ของคุณต้นทำอะไรยังไงบ้างครับผม
ได้ครับ โอเคครับ
ครับผม
เชิญครับ
เชิญครับ
อยู่เส้นติวานนท์ครับ ใกล้ๆสามแยกสนามบินน้ำ
ครับ
อ่าอยู่ระหว่างแยกแครายกับแยกปากเกร็ดครับ
อ่า
ริมถนนใหญ่เลย
อ่า
ครับ ก่อนจะเลี้ยว ถ้ามาจากปากเกร็ดก็คือก่อนจะเลี้ยวขวาเข้าสนามบินน้ำซ้ายมือ
อ่า
ติดกับศูนย์โตโยต้า
อ่าสังเกตศูนย์โตโยต้าไว้ครับก็
ครับ หรือสมัยนี้ง่ายๆครับ เข้า Google พิมพ์ชื่ออู่ขึ้นได้เลยครับ Google Map ก็ได้ครับ
อ๋อขึ้นเลยโอเคครับ
ครับ
อันนี้ที่อู่ของคุณต้นทำอะไรบ้างเอ่ยผมเห็นมีทำแก๊สด้วยเหรอครับ
ใช่ครับอ่าก็อันนี้ที่นี่สาขานี้จะเป็นงานซ่อมบำรุงทุกอย่าง
ครับ
ครับ ซ่อมบำรุงทุกอย่างก็เครื่องยนต์ เบรกคลัตช์ช่วงล่างเกียร์ ระบบไฟฟ้า แอร์ ทุกอย่างครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ประมาณนั้นครับ
ครับอันนี้รับรถอะไรบ้างอะครับพี่เห็นหลากหลายเลยแต่เน้นไปทางยุโรปหรือเปล่า
คือจริงๆผมเริ่มต้นจากอ่าวอลโว่
อ่าฮะ
คือเป็นกิจการของที่บ้านทำวอลโว่อย่างเดียว
ครับ
เมื่อสักยี่สิบปีที่แล้วได้
ครับ
อ่าผมก็ไปเรียนรู้จากตรงนั้น แล้วก็เราออกมาเปิดสาขาเอง ก็เราก็รับทุกยี่ห้อครับพูดง่ายๆยุโรปญี่ปุ่นมีหมดครับลูกค้าเรา
ครับ อืม
ครับ
ก็มีอุปกรณ์ทุกอย่าง support หมดนะครับ
ใช่ครับก็ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์สแกนเครื่องไม้เครื่องมืออย่างอื่นเราก็
อ่า
เราก็มีรองรับสำหรับรถทุกยี่ห้อครับ
ครับอย่างตัวอย่างอย่างคันนี้ครับพี่เอ่ออันนี้มีปัญหาอะไรครับ
ครับ อ่าคันนี้ Range Rover Evoque ครับก็เป็นแหลกไฟฟ้าพวงมาลัยไฟฟ้า
ครับ อ๋อโอเค
อ่ามันเสีย
ครับ
แล้วเบิกอะไหล่ในเมืองไทยเนี่ยอ่าไม่น่าต่ำกว่าแสนห้า
อืม
อ่าคราวนี้เราก็พยายามหา choice ให้ลูกค้า
ครับ
อ่าโดยการเบิกอะไหล่จากเมืองนอก
อืม
ก็คิดว่าคงจะ save งบไปได้
อ่า
ให้ลูกค้านิดหน่อยก็อาจจะเหลือสักประมาณแสนหนึ่ง
ครับ
ประมาณนั้นคืออะไหล่บางตัวสามารถเบิกเมืองนอกได้และ save เราก็เป็นทางเลือกให้ลูกค้า
อ๋อก็คือที่นี่รับอ่า
ใช่
service รับสั่งอะไหล่ด้วย
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็ดูพวกคอร์สตรงนี้ก็อยู่ที่คุยกับลูกค้าด้วย
ใช่ครับก็คือเราก็พยายามหาทางออกให้ลูกค้าครับว่าอ่าซ่อมรถมีแนวทางไหนไหนบ้างที่จะ
ครับ
save เงิน
อ่า
อ่าอะไหล่มือหนึ่งอะไหล่มือสองอะไหล่แท้อะไหล่เทียบก็มีหมด
อืม
หรือบางทีจำเป็นต้องเบิกอะไหล่เมืองนอกก็
ครับ
เราก็สามารถทำให้ได้
อืมก็คือครบวงจร
ครับพี่ ใช่ครับเพียงแต่ว่าต้องใช้เวลารอนิดนึงอย่างคันนี้ต้องรออะไหล่เป็นเดือน
อ่า อ๋อ
ใช่ครับ
ครับผมอ่างั้นเดี๋ยวให้คุณต้นพาดูต่อ
ได้ครับก็ของเราก็จะเป็นงานทั่วๆไปครับก็มีทั้งรถยุโรปรถญี่ปุ่นรถเก่ารถใหม่เราดูแลมาตรฐานเดียวกันหมดครับ
ครับ ครับ
อ่า
อืมอันนี้ก็เบิกใหม่เลยกระปุก
อ่าอย่างนี้ก็เป็นงาน service ทั่วไปครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
งานสวิตทั่วไป
เช็คสภาพทั่วไปครับ
ครับ
น้ำมันเครื่องแล้วก็แล้วแต่ครับมีหลายยี่ห้อ แล้วแต่งบประมาณของลูกค้าครับ
พวกนี้คือคุยกันได้ตกลงกันได้
ใช่ครับใช่
ก็คือตั้งงบมาเราก็ดูที่เหมาะสมสมควรให้
ครับ
อ่า
ก็มาปรึกษาการซ่อมร่วมกันครับพี่ว่า อ่าอันไหนมัน save ได้อันไหนมันจำเป็นอันไหนมัน ต้องเป็นอะไหล่แท้ก็มาปรึกษาการซ่อมร่วมกันครับ
ครับ ครับ
อย่างอันเนี้ยเขาเขาเขาทำมาแล้วเขาแปลงมาแล้ว
ครับ
ลูกค้าไปซื้อรถมาอย่างเงี้ยเราก็
อ่า
เอามา service ต่อกำลังวางแผนการซ่อมร่วมกันกับลูกค้าอยู่ว่าจะเอาแนวไหน
ครับ อ่า
จะเปลี่ยนเป็น อ่า เบนซินไหม
ครับ
หรือจะใช้ดีเซลเหมือนเดิมเพราะดีเซลมันจะซ่อมแพงนิดนึงแต่มันอึดกว่าแต่เวลามีปัญหามันจะซ่อมแพง
ครับ
อ่าแม้ก็แม้กระทั่งเครื่องยนต์เนี่ยก็ต้นทุนมันก็มาสูง
อ๋อ
พวกพวกดีเซล
อืม ครับ
ครับก็ อยู่ระหว่างกระบวนการการหาอะไหล่
ครับ
เปรียบเทียบราคานู่นนี่นั่นครับ
โอ้ก็ดูจะได้จัดงบกันขึ้นมาว่าลูกค้ามีงบเท่าไหร่ยังไงอยากได้แบบไหน
ใช่ คือส่วนใหญ่เราทำรถ standard
ครับ
เราทำรถ standard แต่ว่า งานที่ดัดแปลงวางเครื่องข้ามรุ่นอะไรกันก็ ก็ก็ทำให้ได้ครับ
ครับ
อ่าก็ลองมาพูดคุยมาปรึกษาลองเอาช่างมาตรวจเช็คดูก่อน
ครับ
อ่าให้คำแนะนำไปแล้ว ตัดสินใจยังไงก็ค่อยว่ากันหรือแม้กระทั่งว่า อ่า เสนอไปแล้วงบประมาณสูงไป จะตัดงบตรงไหนลงมาได้บ้างหรือ หรือสุดท้ายลูก ลูกค้าอาจจะรู้สึกว่าแพงไปหรือเปล่ากับบางเคสเราเราก็ไม่มีปัญหาครับ
อ่า
มาคุยกันได้ครับ
ครับ อืม
หาเยอะไหมจริงๆผมมองว่ารถทุกยี่ห้อ
ครับ
มีปัญหาเหมือนกันหมดอยู่ที่การบำรุงดูแลรักษา
อ่า
ใช่อ่าอย่าง ส่วนใหญ่ที่เจอบ่อยๆที่อาจจะมีความเข้าใจผิดกันก็คือจะเป็นเรื่องเกียร์มากกว่า
ครับ
อ่าเกียร์เนี่ยสเปครถบางยี่ห้อเนี่ยเขามักจะบอกว่า น้ำมันเขา long life ใช้ตลอดใช้ตลอดอายุการใช้งาน
อ่า
แต่ว่าบ้านต้องเข้าใจก่อนว่าอ่าสเปคของเมืองนอกเนี่ย อายุรถเนี่ยจะอยู่สี่ปีห้าปี
อ๋อเข้าใจละเข้าใจละ
อ่าแต่บ้านเราใช้รถกันเป็นสิบยี่สิบปี
ใช่บาง <laughs> บางคนที่ใช้ยันใช้ยันลูกโตเลยนะ
ใช่ครับ ใช่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยน
ครับ
วิธีการดูแล
อ่าเข้าใจ
มันก็เหมือนเหมือนคนนะครับก็คือพออายุมากขึ้น
ครับ ครับ
เมื่อก่อนเราอาจจะไม่ต้องกินอาหารเสริมอะไร
อ่า
อ่าพออายุมากขึ้นปุ๊บก็อาจจะต้อง มียาบำรุงนู่นนี่นั่น
อ่า
อ่าประมาณนั้นคือเราจะไปดูแลเหมือนตอนสมัยหนุ่มๆก็ไม่ได้
ครับ
อ่าเพราะนั้นก็ต้องเปลี่ยนวิธีการดูแลนิดนึง
อ่า
ปัญหาจะจะได้ไม่เกิด
อืมอันนี้จริงพี่เข้าใจง่ายเลยผมผมก็เคยได้ยินอ่ะที่พี่บอก
อ่าครับ ครับ
ไอ้เรื่องเรื่องตตลอดอายุกันฮะก็เคยมีการสงสัยนี่แหละแต่พอพี่พูดถึงเรื่องของอายุว่าเมืองนอกเนี่ยอ่ะห้าปีเจ็ดปีเขาอาจจะโละแล้วในความหมายเขาอาจจะเป็นอย่างนั้นแต่ของเรามันใช้กันเป็นสิบยี่สิบ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่เพราะฉะนั้นของทุกอย่างมีอายุการใช้งานหมดครับอย่างเคสคันนี้นี่คือ
อืม ครับ
โอเค อ่าความร้อนขึ้นมา ก็อะไหล่ก็ค่อนข้างแพง
ครับ
เครื่องตัวหนึ่งต้นทุนอู่เนี่ยซื้อเครื่องมือสองเนี่ยจากญี่ปุ่นเนี่ย ก็น่าจะอยู่ แปดเก้าหมื่น
อ่าฮะ
อ่าคราวนี้ลูกค้าอาจจะ งบประมาณอาจจะยังไม่พอหรืออยากให้เราช่วยดูว่าเอ๊ะมีวิธีที่จะ save กว่านี้ไหม
อ่าฮะ
อ่าเราก็มาวางแผนการซ่อมร่วมกันโดยการที่ว่าถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตรื้อออกมาดูก่อน
ครับ
พอรื้อออกมาปุ๊บ เราถึงจะเห็นว่า อันไหนยังดีอยู่อันไหนยังเสีย
ครับ
อ่าถ้าตัดอันนี้รายการนี้ออกปุ๊บงบประมาณเหลือเท่าไหร่
ครับ
อะไรก็ว่ากันไป คือคือไม่ได้มีความจำเป็นว่า รื้อมาแล้วต้องเปลี่ยนทุกอย่าง
ครับ
ของบางอย่างมันยังสภาพยังดูโอเคเราก็
ครับ
เราก็อาจจะ พิจารณากันอีกที
ครับก็คือ
ว่า
ปรึกษาตาม step เลย
ใช่ครับใช่ใช่
อ่าฮะว่างบจากอันเนี้ยแปดหมื่นแสนหนึ่ง
ครับ ครับ
อ่าปกติอ่าลูกค้าบอกวันนี้มีงบอยู่ไม่เกินห้าหมื่น
อ่าครับ
เราก็ขอเปิดดูแล้วก็วิจัยก่อนเลยว่า
ใช่
อันนี้ต้องเปลี่ยนนะอันไหนยังใช้ได้อ่าฮะแล้วอย่างนี้เรื่องของระยะการใช้งานอะไรอย่างเงี้ยเราก็แจ้งเขา
ครับ ก็ก็ก็มันก็มีส่วนครับคือถ้าเราซื้อเครื่องใหม่เลยยกเครื่องตู้มโอเคจบ
ครับ ครับ
ก็ไม่มีปัญหาแต่คราวนี้ถ้าเผื่อต้องซ่อมบางจุดซ่อมเฉพาะจุด
ครับ
ก็มาดูกันว่ามีความเสี่ยงแค่ไหนเราก็จะช่วยประเมินให้ว่าเอ้ยตัวเนี้ยได้ไม่มีปัญหา อ่าก็ใช้งานไปต่อประมาณนั้นครับอย่างตัวเนี้ย
ครับ
พอรื้อออกมาแล้วปุ๊บ เราก็สามารถ save งบประมาณได้เป็นครึ่งๆเลย จากที่ว่าอาจจะจบเป็นแสน
อืม ครับ
ก็อาจจะจบแค่หลักห้าหกหมื่น
ครับ
อ่าประมาณนั้นครับ
ก็สบายใจลูกค้าด้วยคือตั้งงบมามีเงินจ่ายแน่นอนนะฮะ
ใช่คือคือทุกคนอยากซ่อมรถให้ดีหมดครับ
ครับ
แต่ว่าผมก็มองว่า อ่าเราเอาที่ รถก็สามารถใช้งานได้ด้วย
ครับ
แล้วก็เราก็ ไม่เดือดร้อนมากมายนักด้วย
ครับ
การซ่อมรถมันค่อยๆทยอยเก็บไปได้
ครับ
มันไม่จำเป็นต้องลงทีเดียวตูมทั้งหมด
ครับใช่ใช่เพราะแต่แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันบางคนเขาก็อยากจะแบบค่อยๆเปลี่ยนเพราะงบแต่ละแต่ละครั้งเนี่ยมันมีไม่เท่ากันก็ค่อยๆทยอยทำเราก็วางแผนให้ว่าตัวนี้อ่าจะถึงระยะเวลาประมาณนี้ค่อยๆมันก็เหมือนคล้ายๆผ่อนทำไปเรื่อยๆ
ครับ ใช่ครับ ครับลูกค้าบางคนไม่อยากเสียเวลาเข้าออกอู่บ่อยๆก็
ครับ อ่า ก็
ก็โละเลย
ทีเดียวเลยง่ายที่สุด
ใช่ อ่าบางคนถ้ามีความเข้าใจหน่อยต้องการ save งบประมาณก็ อาจจะ เข้าออกบ่อยหน่อย
ครับ
อ่าก็แล้วแต่ครับลองมาปรึกษากันเราก็จะให้คำแนะนำได้
ครับแล้วด้วยที่ผมดูเนี่ยคือหลายๆอย่างมันหลากหลายมากพี่อย่างพวกรถยุโรปต่างๆเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยมันก็ต้องมีพวกโปรแกรมโปรแกรมพวกนี้คือพี่ก็มีครบหมด
ครับ ก็มีครับมีมีเครื่องสแกน
อ่า
อ่า ได้จนถึงปีปัจจุบัน
ครับอัปเดตมาครบหมดแล้ว
ครับก็ ใช่ครับมันจะมีการอัปเดตโปรแกรม
ครับผม
ก็มีเครื่องหนึ่งที่เป็นสแกนเฉพาะยี่ห้อวันโว
ครับ
ส่วนอีกเครื่องหนึ่งก็ จะสแกนรวมทุกยี่ห้อ
อ่า
ก็คือใช้งานได้ครับก็จบงานได้ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับ
อ่ามันก็เหมือนกับเบื้องต้นรถมาเราก็เช็คเลย
ใช่ครับ
ว่าตรงจุดแล้วเราก็มานั่งวางแผนกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ มีไฟเครื่องโชว์มีไฟ
ครับ
เอ บี เอส โชว์
ครับ
อ่า มีอย่างไฟเครื่องโชว์เนี่ยมัน มันมันระบุได้หลายสิบอาการ
อ่า
ว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้เสีย
ครับ
อันนู้นอันนี้เสีย
ครับ
เราไม่มีทางรู้ได้เลยนอกจากจะใช้คอมพิวเตอร์ เช็ค
ครับ
อ่าประมาณนั้นครับเดี๋ยวนี้มันก็เทคโนโลยีมันก็พัฒนาไปเรื่อยครับเราก็ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือมารองรับนิดหนึ่ง
ครับ ครับ
อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกรถบริษัท อ่ารถบริษัทครับก็บริษัทหนึ่งมีหลายคันเราก็
อ๋อ
service เพราะของเราจะมีประวัติการซ่อมให้
ครับ
ครับอ่าคันนี้เคยเปลี่ยนผ้าเบรกระยะที่เท่าไหร่เคยเปลี่ยนคลัตช์ระยะที่เท่าไหร่อะไรก็ว่ากันไปครับ
เราก็รับดูแลตรงนี้ด้วยแล้วก็มีทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ลูกค้าประจำ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ลูกค้าจรก็รับเนาะพี่
ใช่ครับ
เรื่องราคาเรื่องอะไรพวกนี้ก็คือสามารถคุยกับคุณต้นได้
ครับก็ลองมาปรึกษากันครับขั้นแรกเอารถลงมาตรวจเช็คดูก่อน
ครับ
อ่าแล้วก็ วางแผนการซ่อมดูว่ามี choice หนึ่งสองสาม
อ่า
อ่ารับได้ที่ choice ไหนอะไรยังไงก็ลองมาพูดคุยกันดูก่อนครับ
อ่า
ไม่มีค่าตรวจเช็คครับ
ครับเอาแล้วอย่างเรื่องอะไหล่อย่างเงี้ยพี่สมมุติว่าที่มีอะไหล่มา
ครับ
อ่าเสนอผมมาอย่างเงี้ยแล้วบังเอิญสมมุติผมมีมีเพื่อนเป็นเจ้าของร้านอะไหล่หรือว่าผมมีอะไหล่อยู่แล้วเงี้ยผมสามารถนำมาเองได้ไหมอะ
ครับ ครับ ได้ครับยินดีครับก็ไม่ได้มีปัญหาครับ ลูกค้าสามารถนำอะไหล่มาเองได้ครับ
ครับ
ก็เราก็คิดค่าแรงไปตามเคสตามความยากง่ายของแต่ละชิ้นแค่นั้นครับไม่มีปัญหาครับ
ครับแต่ถ้าเทียบมามันเท่ากันก็ใช้บริการอู่ดีกว่าเพราะมีรับประกันแน่ๆ
ใช่ครับคือคือคือสมัยนี้
อ่า
ลูกค้าเนี่ย จะสามารถเช็คใน Google ก็ได้แล้วว่าว่าอะไหล่ชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่
ครับ ครับ
แต่ว่าเวลาอู่ซื้อมาสมมติอู่ซื้อมา หนึ่งพัน
ครับ
อู่ก็ไม่ได้ไปขาย หนึ่งพัน ครับ
อ่า
อู่ก็อาจจะต้องไปขาย หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันห้าร้อย ก็ว่ากันไปแต่ว่ามันมีการันตีให้
ครับ การันตีให้
ใช่สามเดือนหกเดือนหนึ่งปีก็แล้วแต่ประเภทอะไร
ครับ
อะไหล่มือสองก็อาจจะสามเดือน
อ่า
อะไหล่ไม่แท้อาจจะหกเดือน
ครับ
หรือถ้าเป็นอะไหล่แท้เลยก็อาจจะรับประกันหนึ่งปีเทียบเท่าศูนย์
ครับ
ครับผม
อืมก็อยู่ที่เราเลือกได้เนาะเจ้าของรถสามารถเลือกเองได้เลย
ใช่ใช่ครับ ก็ก็มันอยู่ที่อะไหล่บางประเภทด้วยอย่างเช่น สายพาน timing พวกนี้ครับ
ครับ
อาอายุการใช้งานห้าปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเนี่ย
ครับ
จริงๆถ้าไม่ติดขัดเรื่องงบก็แนะนำว่าควรใช้ของแท้
อ่า
เพื่อความสบายใจ
ครับ
แต่อะไหล่ โอ อี เอ็ม อะไหล่เทียบสมัยนี้ก็ ก็ใช้ได้ครับ
ครับ
ครับก็ก็เอาตามงบประมาณที่เราสะดวกดีกว่าเราก็ให้คำแนะนำ
ครับ
ส่วนลูกค้าจะเลือก step ไหนก็มาพูดคุยกันดูก่อน
ครับ
ครับ
อันนี้รับซ่อมมาให้หรือเปล่า
อ๋อมอไซค์นี่อันนี้ของ เด็กๆเขาของช่างเขา
อ๋อ นึกนึกว่าทำทุกอย่างเลย
ก็เอามาทำเล่นนะไม่ไม่ได้ทำครับมอไซค์
ครับ ครับแล้วก็เอาสำหรับวันนี้พี่สมมุติว่าลูกค้าเนี่ยยังมีข้อสงสัย
รับเสิร์ฟ ครับ
อยากรู้อยากสอบถามติดต่อพี่ต้นได้ยังไงบ้างครับ
ก็โทรมาได้เลยครับ
อ่า
ศูนย์ เก้า ส อง ห้า ห้า หก เก้า ห้า สาม หก ครับ
ครับแล้ว
ยินดีให้คำปรึกษาครับ
ช่องทางเพจ Facebook มีไหมครับพี่
อ่าก็ Facebook slash ที ที Auto Pro ครับ
ครับ
ก็ลองเข้าไปติดตามผลงานในช่องเพจ Facebook ได้ครับ
ได้ครับ ถ้าสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ลองโทรมามาปรึกษาคุณต้นได้นะครับ คุยง่ายครับ แล้วก็วางแผนร่วมกันได้ได้ตาม
ครับ
option เลย ยังไงก็ฝาก ที ที Auto Pro Service ด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.